มาลินเดินทางต่อไปจนพบกับทะเลสาบที่ส่องแสงระยิบระยับจากดวงดาวบนท้องฟ้า เธอได้พบกับนางฟ้าผู้พิทักษ์ทะเลสาบซึ่งบอกว่า ดาวดวงที่สองอยู่ในก้นทะเลสาบ แต่ต้องใช้จิตใจที่สงบนิ่งและความศรัทธาในการลงไปค้นหา มาลินใช้สมาธิและความเชื่อมั่นจนสามารถนำดาวดวงที่สองขึ้นมาได้ ในการเดินทางครั้งนี้ มาลินมาถึงหุบเขาที่ถูกปกคลุมด้วยสายหมอกหนา ที่นี่เธอได้พบกับยักษ์แห่งความสงบที่บอกเธอว่า ดาวดวงที่สามอยู่บนยอดเขาสูง แต่เธอต้องหาวิธีข้ามผ่านหมอกนี้ไปให้ได้ มาลินต้องใช้ความอดทนและความเชื่อในตัวเองจนสามารถผ่านพ้นหมอกและพบดาวดวงที่สาม